สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยมากๆเลยนะคะทุกคนยังไงแล้วเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่แขกก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำโดนัทเค้กนะคะอันนี้พี่แขกแพ็คพร้อมที่จะขายแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำขนมนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อนะคะแล้วก็ชิมก่อน เนื้อเค้กเขานะคะนิ่มค่ะทุกคนนิ่มมากๆเลย นี่นะคะก็มีไส้นะคะ วัตถุดิบมีง่ายๆเลยค่ะจะเป็นไข่ไก่เบอร์3นะคะ5ฟองค่ะ นมสด30กรัม น้ำตาลทราย90กรัม SP 12 กรัม เนยสดชนิดเค็มนะคะ50กรัมน้ำมันพืช30กรัมค่ะกลิ่นวานิลา1ช้อนชา ผงฟู1ช้อนชา แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีแป้งเค้กค่ะวันนี้ใช้ตาละคังนะคะ100กรัมค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะตีไข่ค่ะไข่ไก่ นมสด น้ำตาล แล้วก็ SP นะคะ วันนี้พี่แขกจะใช้เป็นเครื่องตีแบบมือถือนะคะ ปาด SP ลงเลย เราก็ตีนะคะ ตีกลางก่อนนะคะให้เขาเข้ากันสักเล็กน้อยก่อน วันนี้เค้กของเราก็จะเป็นเนื้อสปันนะคะแต่การตีอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่น้องเนี่ยเขาเป็นเนื้อสปันค่ะทุกคน พอเขาเข้ากันแบบนี้นะคะ ก็ใช้ความเร็วสูงเลยค่ะ เราจะตีความเร็วสูงเนี่ยประมาณ7นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวลองเช็คเนื้อเอา เครื่องตีแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะคะเวลาอาจจะไม่เท่ากันเพื่อนๆก็ต้องลองดูเนื้อเป็นสำคัญด้วยนะคะลองดูเนื้อเค้กที่เราตีออกมาเนี่ยเป็นหลักนะคะ ขั้นต่ำเราตีประมาณ7นาทีก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็ตีใกล้ครบเวลานะคะตอนนี้ตีไป6นาทีแล้ว เดี๋ยวลองมาเช็คเนื้อกันนะคะ เช็คเนื้อดู นี่นะคะเขาจะเหนียวแบบนี้ นี่นะคะถ้าข้าวเหนียวแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะเหมือนกับตั้งยอดอ่อนเนาะทุกคนเนี่ยค่ะ ตั้งยอดอ่อนแบบนี้นะคะก็ตอนนี้ขึ้นอยู่กับอากาศด้วยนะคะถ้าอากาศเขาร้อนมากแล้วก็ไข่เราร้อนด้วยเนี่ยจะทำให้เนื้อเขาเหลวกว่านี้นะคะวันนี้คืออากาศเย็นค่ะเพราะว่าฝนเพิ่งตกก็ถ้าอากาศเย็นนะคะอากาศชื้นเนี่ยเราทำให้เวลาเราตีเนี่ยเขาจะ ขึ้นฟูนะคะแล้วก็ไข่ของเราจะมีความเหนียวนะคะ ใช้ได้แล้วแหละเดี๋ยวตีอีกสักประมาณ30วินาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ครบ7นาทีแล้วนะคะก็ลดความเร็วเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยนะคะทุกคนก็ดูเนื้อเอานะคะ นี่นะคะ วันนี้อากาศเย็นไข่เขาแล้วก็ค่อนข้างเย็นด้วยออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะตั้งยอดอ่อนแบบนี้ ก็พักไว้ แล้วก็เราก็จะมาร่อนของแห้งกันเลยนะคะ เช็คเอาไปก่อน แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดแล้วก็แป้งเค้กนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็ผงฟู ร่อนลงไปเลยจ้า ร่อนเสร็จนะคะเรา เอาตะกร้อเนี่ยคนๆก่อนนะคะกันแป้งเขาฟุ้งค่ะ ถ้าเราไม่คนเนี่ยเราเปิดเครื่องเลยแป้งเขาจะฟุ้งมาก คนให้เขาเข้า แบบคนแค่ให้แป้งเขาไม่ฟุ้งนะคะทุกคนแล้วก็เปิดความเร็วต่ำค่ะ ความเร็วต่ำนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ โอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็น ใส่กลิ่นวานิลาเสร็จนะคะปิดเครื่องเดี๋ยวเราจะเกลี่ยกันก่อนค่ะ เกลี่ยเสร็จเราก็ใช้ความเร็วกลางเลยนะคะ ใช้ความเร็วกลาง ตีให้เขาเข้ากันนะคะ ตีให้เขาเข้ากันเลยค่ะ สังเกตง่ายๆก็คือ จะไม่มีผงแป้งนะคะ ไม่มีเม็ดแป้ง ไม่มีผงแป้ง ให้เขาแบบละลายเนียนเข้ากันนะคะ ก็ตีไม่นานนะคะ ทุกคนก็ประมาณสัก1 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะคะ ก็ลดความเร็ว ปิดเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเขานะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเขามาผสม ส่วนของน้ำมันแล้วก็เนยนะคะ เราเทน้ำมันแล้วก็เนยที่เราละลายไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลงในชาม แล้วเราก็ตักนะคะ ตักออกมาประมาณ เนี่ยนะคะ ประมาณ2 ทัพพีก็ได้นะคะ 2-3 ทัพพี เราก็คนค่ะ คนให้เขา เข้ากันก่อน วิธีนี้ที่เราแยกเขามาผสมเนยต่างหาก เขาเรียกว่าการพรีมิกค่ะ เพื่อเป็นการลดการเกิดไตของเค้กสปันนะคะ ก็แล้วแต่ถนัดนะคะ ถ้าใครถนัดแบบปกติแบบที่พี่แขกเคยสอนนะคะ แบบตีทุกอย่างรวมกันยกเว้นเนยนะคะ เนยไว้ใส่ทีหลังอย่างนั้นก็ได้ค่ะ คือไม่ผิดนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แขกจะเทกลับลงไปในอ่างผสมเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ความเร็วกลางนะคะ ทุกคน ตีให้สองส่วนเนี่ยเขาเข้ากันดีนะคะ พอเรา เกลี่ยขอบหม้อเสร็จนะคะ เราใช้ความเร็วกลางค่ะ ตีให้เขาเนียนเข้ากันดีนะคะ พอได้ที่เป็นที่น่าพอใจของเราแล้ว เราก็ปิดเครื่องเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เหลวนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็เอากระทงกระดาษนะคะ ใส่พิมพ์เรียบร้อย กระทงกระดาษที่ใช้นะคะ เบอร์ 2816 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เตาอบเลยนะคะ ใส่เตาอบนะคะ ไฟ 170 องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ เราจะอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เมื่อสักครู่นี้ลองจิ้มแล้วนะคะ ยังไม่สุก ก็เดี๋ยวจะอบต่ออีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ พี่แขกเอาไปอบเตาอบแก๊สมาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะสุกไวกว่านะคะ เพราะว่าเตาอบแก๊สอะเมื่อกี้ใส่ไปแค่ 2 ชิ้นนี้นะคะ เตาเขาก็เลยแบบเหมือนความร้อนกระจายไวกว่า ก็เลยสุกเร็วกว่า
ตอนนี้ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาน้องเขาออกจากพิมพ์เลยนะคะ พักให้เขาหายร้อนค่ะ
ตอนนี้น้องเขาก็เย็นแล้วนะคะ เราก็น้ำตาลโดนัทนะคะ น้ำตาลโดนัทเนี่ยเวลานั่นเขาจะไม่ละลายนะคะ ไม่เหมือนไอซิ่ง ไอซิ่งพอเวลา โดนความชื้นเขาก็จะละลายนะคะ วันนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดนะคะ เจาะตรงกลางค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะบีบแยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วยแยมบลูเบอรี่นะคะ แยมบลูเบอรี่กับแยมสตรอเบอรี่ filling แล้วก็ เจาะไป นี่นะคะ แบบนี้ ถ้าเราไม่มีกระบอกบีบแยมนะคะ เราก็ใช้เป็นถุงแก้วก็ได้นะคะ เพราะว่าถุงแก้วเนี่ยเขาจะแข็งหน่อยนะคะ สามารถแบบจกไปข้างในได้แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมานะคะ นี่ ตอนนี้พี่แขกก็แต่งหน้าโดนัทเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วงนี้นะคะ วัตถุดิบค่อนข้างที่ราคาสูงมากๆเลยนะคะ ทุกคน ต้นทุนรวมของเราอยู่ที่ 65 บาท 31 สตางค์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟและก็ค่าแรงนะคะ ถ้าเราบีบใส่กระทงกระดาษ 2816 ทั้งหมดเนี่ย เราจะได้ 28 ถ้วยค่ะ แต่วันนี้นะคะ เนื่องจากเตาอบเต็มนะคะ พี่แขกก็เลยบีบใส่กระทงบราวนี่ด้วย ก็เลยได้แค่ 26 ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่แขกก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ